สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้เฮาอยู่บ้านครับเฮาอาบน้ำแต่งตัวกำลังสิออกไปงาน แต่ว่า เป็นจังไดผู้ลูกสาวได้ยินจม เรื่องอยากไป ถึงอยากไปร้องเพลง ถึงอยากไป ลำซิ่งมานะจังได๋เห็นผู้นั้นผู้นี้เว้าเรื่องแม่กีมา เห็นแม่กีแต่ว่าแม่กีอาบน้ำอยู่ บัดนี้ก็เลย มีผู้หนึงมายามบ้านเขมิกามายามบ้าน เลยสิเขมิกาลองถามเขมิกามันเคย เคยหัดลำซิ่งไงผู้นั้นผู้นี้ว่า ซึ่งเขมิกาก็ได้ ประสบการณ์มาหลายแต่ว่าสิให้น้องเชอรี่ เชอรี่
ยัง
พี่เฮ็ดหยังลูก
ยัง
เฮ็ดหยัง
ตากผ้าเออเจ็บผ้าอยู่
เย็บผ้านะพี่พี่ลูก
เออก็ยาวๆไปก่อน
เออไหนจ้าตัว
จ้าก็ยาวๆแป๊บนึง เฮ็ดที่หยัง
อ๋อ
พ่อพ่อ
ครับ
เราอยากเรียนหนังสือ
นี่อยากเรียนสิ่งอย่างอีกมานี่ก่อน แล้วก็ร้องเพลงกับว่าท่านเลยอีเหลืออีเรื่องอยู่มานี่ก่อนมานี่มานี่
ถ่ายคลิปอีกแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปแท้
นั่ง
ถ่ายแต่คลิปเออ
อืม สวัสดีพี่น้องกันหน่อย
สวัสดีทุกๆคนค่ะ
เบาดีๆเบาดีสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เบา เบาอีสานบ้านเฮานี่ไหมไม่ต้องออกไทย
สวัสดีจ้า
เบิ่ง พ่อสิพาไป ออกกำลังกายแล้วก็สิพาออกเสียงอักขระคำเว้าอิหยังเราพาปฏิบัติเรื่องเฮ็ดลูกคอซ้อมลูกคอ
โล
เออนี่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 เอาใช่ล่ะ นี่ละว่าสิเว้าเรื่องนี้เธอบอกมาเองพอดีมื้อนี้ มา เฮ็ดเบิ่งดูเฮ็ดเฮ็ดแบบว่าหั่น
เฮ็ดว่าได้
อย่ามาเบิ่ง โลโอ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 มมา มาก่อน
โลโอ
เว้าดีๆเว้าดีๆ
เฮ็ดว่าได้
เฮ็ดไหม
เอาไหม
โลโอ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 
โล โล โลโอโอโอ
นี่ช่วงหัดลูกคอเสียงเขาดีด้วยพี่น้องแต่ว่าลูกคอบ่ได้บางเสียวฟัง นี่ คันแม่นไม่พอเสียไว้ <laughs> มันสิเสียงอยู่กลางๆแต่คันเอาขึ้นมาคิวมันสิเสียงสูงได้ป่ะนี่เออเขาลงต่ำ ต้องเสียงต่ำลงต่ำ
เออ
เอาแล้วมึง
เฮ็ดบ่ได้
ลม
เอาโดเรมีมาให้ดิ
ดูเรมีเออเอาลองมึงดู
โด
ดูเรมีไปเสีย
ไม่ไม่ได้ โดเรมีฟาซอ ลาทีโด
อ่า เอามานี่เรื่อง สูง
โดยังไงโดเรมีฟา
โดเอาโดเรมีคือกันนี่แหละ
โด
สูง
โด
โด
โดเรมีฟาโซลาทีโดโดเรมีฟาโซเรมี
บ่ต้อง
ไม่ต้อง
หนูหนูสิอยู่กลางๆไหม
ไม่ต้องอะไร
โด โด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 
ไม่ได้
ได้ก็ยังว่าหัดก็ยังว่าห่วยยังว่าเถียง นี่ตั้งตีก่อน เอาโดเบิ่งพอสิเฮ็ดให้เบิ่งโด โดอันนี้เสียงกลางนะพี่น้อง โด เรมีฟาซอลลาทีโด โดเรมีฟาซอลลาทีโด น่ะ โดเรมีฟาซอลลาทีโด ได้บ่ หนูลองมึงเอา
ตายต่ำ
เกินแล้วเอา เสียงกลาง
โดเรมีฟาโซลาทีโด